ตอนที่ เก้าสิบเจ็ด ผ่านการทดสอบรอบที่หนึ่ง ดังนั้นเย่เหวยจึงทำให้วิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกสมบูรณ์ถึงการเปลี่ยนแปลงที่สอง ในตอนนี้อัครเซียนภายในของร่างแสงรูปลักษณ์คนไม่ใช่หนึ่งร้อยสามสิบหกวิถีแล้วแต่เป็นสามร้อยหกสิบห้าวิถี อัครเซียนที่เพิ่มขึ้นมาเป็นเย่เหวยที่เพิ่มลงไปตอนที่ตัวเอง ทำให้วิชาเทพเซียนบทนี้บรรลุสมบูรณ์ แต่ในอัครเซียนที่เพิ่มขึ้นมาไม่มีอัครเซียนอื่นๆยังคงเป็นอัครเซียนทั้งหนึ่งร้อยสามสิบหกวิถีของวิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกการเปลี่ยนแปลงที่หนึ่ง อัครเซียนอื่นๆเย่เหวยแค่เอามาใช้ซ้ำ ในตอนที่บรรลุวิชาเทพเซียนบทนี้อย่างสมบูรณ์เย่เหวยเกิดการรับรู้มากมาย หากอยากจะทำให้วิชาเทพเซียนบทนี้สมบูรณ์มากขึ้น จะต้องยากมากๆนอกเสียจากว่าตัวเองจะสามารถสร้างอัครเซียนขึ้นมาเพิ่ม คิดค้นอัครเซียนด้วยตัวเองเป็นความสามารถของปรมาจารย์ระดับผู้ปกครองแห่งอัครเซียนเท่านั้นถึงจะทำได้ไม่ใช่สิ่งที่เย่เหวยในตอนนี้จะสามารถทำได้แม้แต่ปรมาจารย์ที่ย่างไปแล้วครึ่งก้าวสู่การเป็นผู้ปกครองแห่งอัครเซียนยังทำไม่ได้
อัครเซียน สามร้อยหกสิบห้า วิถีนี้ เป็นวิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกการเปลี่ยนแปลงที่สอง
ผู้หยวนตาลุกวาวมองตรงไปที่เย่เหวยสายตาที่มองเย่เหวยเต็มไปด้วยความตื่นตกใจ ในปีนั้นจักรพรรดิปิงใช้เวลาสามวันในการทำความเข้าใจอัครเซียนหนึ่งร้อยแปดวิถีภายใต้ความโชคดีหรือบังเอิญจึงทำให้สามารถถือครองวิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกการเปลี่ยนแปลงที่หนึ่งอีกทั้งต้องใช้เวลาถึงสามปีจึงจะสามารถทำให้วิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกการเปลี่ยนแปลงที่สองสำเร็จสมบูรณ์ แต่เย่เหวยใช้เวลาเพียงสามวันเพียงแค่สามวันเท่านั้นกลับทำได้สำเร็จจักรพรรดิปิงเป็นอัจฉริยะที่เหนือกว่าอัจฉริยะ แล้วเจ้าหนูที่อยู่เบื้องหน้าล่ะจะเรียกว่าอย่างไร ผู้หยวนไม่อาจหาคำพูดที่จะอธิบายความรู้สึกประทับใจนี้ได้ ในตอนนี้เกิดเสียง ปังดังขึ้น เสาลำแสงสีขาวที่ทรงพลังส่องมาจากฟากฟ้าส่องใส่ร่างของเย่เหวย พลังที่รุนแรงนี้จากภายนอกเข้าสู่จุดตันเถียนจากนั้นจึงไหลไปตามร่างกายรูขุมขนทั่วทั้งร่างของเย่เหวยเปิดรับพลังนี้อย่างยินดี ตอนนั้นเย่เหวยรับรู้ได้แหล่งที่มาของพลังเป็นลมปราณที่ศักดิ์สิทธิ์และน่าขนลุกเมื่อเงยหน้ามองไปยังปลายทางแสงสีขาวนั้น ราวกับจะมองเห็นอะไรเลือนลาง นี่คือต้นกำเนิดพลังของกฎสวรรค์งั้นหรือ ภายใต้การชำระล้างของพลังแห่งกฎสวรรค์ผิวหนังของเย่เหวยดูขาวบริสุทธิ์ระยิบระยับรูขุมขนเปิดออกกล้ามเนื้อดูดซึมพลังแห่งกฎสวรรค์จนเปลี่ยนเป็นคงทนมากขึ้นผิวหนังที่ดูดซึมพลังเข้าไปก็เพิ่มความเลื่อนไหลราวกับหยกกระดูกที่ดูดซึมพลังก็แข็งแกร่งมากขึ้น รู้สึกว่าวิญญาณราวกับจะถูกกระตุ้นจนใสแจ๋วอย่างแปลกประหลาด ได้ยินมาว่าเมื่อได้รับการล้างบาปจากพลังแห่งกฎสวรรค์ในตอนที่ต่อต้านจิตมารจะมีประโยชน์อย่างมหาศาล การล้างบาปของพลังแห่งกฎสวรรค์ยิ่งมีมากจิตมันก็จะอ่อนแอลง นี่เป็นโอกาสที่หาได้ยากมาก เย่เหวยรีบซึมซับพลังเข้าสู่จุดตันเถียน และกลั่นไม่หยุดหย่อน พลังแห่งกฎสวรรค์กลายเป็นพลังที่รุนแรง ความบริสุทธิ์ระดับนั้น ไม่ใช่สิ่งที่พลังหยวนธรรมดาจะเทียบได้ ผู้ฝึกตนสามารถทำให้วิชาเทพเซียนสมบูรณ์ ได้รับการชำระจากพลังแห่งกฎสวรรค์หาได้ยากมาก เมื่อพูดถึงผู้ฝึกตนคนหนึ่ง การได้รับการชำระบาปจากกฎแห่งสูงสวรรค์หนึ่งครั้ง ผลของมันมากมายเกินกว่าการกินยาตันจันทราเงินกว่าร้อยเม็ด พลังที่พลุ้งพล่านเอ่อล้นเข้าไป ทำลายกำแพงแห่งความก้าวหน้า ซูม การพัฒนาของเย่เหวยไม่เพียงแค่เพิ่มขึ้นไม่หยุด แต่ยังทลายขอบเขตผู้ฝึกตนแปดดารา แต่มันไม่ได้จบเพียงแค่นี้ พลังแห่งกฎสวรรค์ที่ถูกเย่เหวยกลั่นออกมา ทำให้การพัฒนาของเย่เหวยแข็งแกร่งขึ้นไปอีก ตุ้ม ขอบเขตผู้ฝึกตนเก้าดารา หลังจากที่เย่เหวยทลายขอบเขตผู้ฝึกตนเก้าดารา พลังแห่งกฎสวรรค์ที่อยู่กลางอากาศส่องลงมายังไม่สิ้นสุด ยังคงส่องมามากมายบนร่างของเย่เหวย พลังปั่นป่วนราวกับกระแสน้ำขึ้นน้ำลงที่ยากจะจินตนาการ แม้แต่หลินจือเหยียน หงหยุน เซลเหยาที่อยู่ข้างๆเย่เหวย ยังสามารถดูดกลืนพลังแห่งกฎสวรรค์ได้ไม่น้อย หลินจือเหยียนแอบตกใจไม่น้อย พลังแห่งกฎสวรรค์ จากการที่เย่เหวยทำให้วิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกสำเร็จหนึ่งครั้ง ได้รับมากกว่าตอนที่ทำให้ฝ่ามือคลื่นวารีสมบูรณ์ตั้งหลายเท่า
วิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกบทนี้ เคยมีผู้ที่ทำให้สมบูรณ์แล้วครั้งหนึ่ง เสี่ยวเหวยก็ทำให้บรรลุจนสมบูรณ์อีกครั้ง แล้วเหตุใดจึงยังมีพลังแห่งกฎสวรรค์ส่องลงมากันล่ะ
ในดวงตาของหลินจือเหยียนเผยความสงสัยทันที ทันใดนั้นนางก็คิดได้ ดวงตาจึงทอประกาย
ใช่แล้ว น่าจะเป็นเช่นนี้
เย่เหวยในตอนนี้ราวกับเป็นปลาวาฬขนาดใหญ่ ดูดกลืนพลังแห่งกฎสูงสวรรค์ไม่หยุด และกลั่นไม่หยุดใช้ร่างกายทุกส่วนได้ซึมซับ ตุ้ม ผู้ฝึกตนเก้าดาราไม่อาจรองรับ พลังแห่งกฎสวรรค์ที่มากมายถึงเพียงนี้ได้ เย่เหวยจึงทลายขอบเขตอีกครั้ง ก้าวสู่ขอบเขตผู้ฝึกตนสิบดารา การพัฒนาที่ยกระดับขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมาถึงทางตันสู่ขอบเขตจอมยุทธมันจึงค่อยๆหยุดลง ราวกับว่าพลังแห่งกฎสวรรค์จะทลายสู่ขอบเขตของจอมยุทธ แต่พื้นฐานของเย่เหวยยังอ่อนแอเกินไป ต่อให้มีพลังแห่งกฎสวรรค์มากมาย ก็ไม่อาจทลายขอบเขตนี้ได้ พลังแห่งกฎสวรรค์ค่อยๆสงบลง แล้วลำแสงเล็กลงเรื่อยๆ จนในที่สุดก็หายไป เย่เหวยที่นั่งขัดสมาธิอยู่ รับรู้ได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย เขาตกใจอย่างมาก พลังแห่งกฎสวรรค์เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าพลังหยวนมาก หลังจากที่ดูดซึมพลังแห่งกฎสวรรค์ การพัฒนาของเขาได้ทลายอย่างรุนแรง เข้าสู่ขอบเขตผู้ฝึกตนสิบดารา อีกทั้งยังไปถึงเส้นขอบของขอบเขตจอมยุทธ การพัฒนาที่เร็วไวถึงเพียงนี้ แต่ร่างกายของเขาไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลย เมื่อคิดถึงปลายทางก่อนหน้านี้ของพลังแห่งกฎสวรรค์ ราวกับจะมีเงาเลือนลางปรากฏแวบขึ้นมา ในใจของเย่เหวยเต็มไปด้วยความสงสัย
พลังแห่งกฎสวรรค์มาได้อย่างไรกัน และเพราะเหตุใดจึงทำให้แข็งแกร่งขึ้นได้นะ
แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เย่เหวยในตอนนี้จะสามารถรับรู้ได้ เขาต้องฝืนทนให้การพัฒนาแข็งแกร่งมั่นคงขึ้น เพื่อไม่ให้พลังแห่งกฎสวรรค์ระเหยกลายเป็นไอมากเกินไป เพราะการที่จะได้รับการชำระจากกฎแห่งสวรรค์สักครั้ง ยากเสียยิ่งกว่ายาก หากสามารถได้รับการชำระจากพลังแห่งกฎสวรรค์อีกครั้ง เป็นไปได้ว่าจะสามารถทลายขอบเขตจอมยุทธได้ เย่เหวยกำหมัดแน่น คิดดูแล้ว ไม่ใช่ว่าตัวเองไม่สามารถฝึกฝนวิชาเทพเซียนได้ เมื่อคิดได้ดังนี้เย่เหวยจึงตื่นเต้นขึ้นมา ขอเพียงกลายเป็นปรมาจารย์อัครเซียน ความก้าวหน้าในการฝึกฝนของเขาจะต้องเร็วกว่าคนธรรมดามาก เมื่อเห็นเย่เหวยทำให้วิชาเทพเซียน แปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกสำเร็จ แถมยังได้รับการชำระล้างจากกฎแห่งสวรรค์ภูหยวน จึงหัวเราะลั่น
วิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึก ไม่เหมือนกับวิชาเทพเซียนทั่วไป เป็นวิชาที่สามารถก้าวหน้าได้ มีรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่ง คนที่ต่างกันจะสามารถบรรลุวิชาเทพเซียนบทนี้ได้ต่างกัน ดังนั้นทุกๆ ครั้งที่บรรลุสมบูรณ์ จะมีพลังแห่งกฎสวรรค์มาชำระล้าง ไม่รู้ว่าวิชาเทพเซียน แปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึก ที่เขาทำให้สมบูรณ์ กับวิชาเทพเซียน แปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกที่จักรพรรดิปิงทำให้สมบูรณ์ อย่างไหนจะแข็งแกร่งกว่ากันล่ะ ข้าผู่หยวน รอคอยมาสามร้อยกว่าปี ในที่สุดก็ได้เจอผู้ที่มีคุณสมบัติรับช่วงต่อมรดกของจักรพรรดิปิงแล้ว
ผู้หยวนมองเย่เหวย สายตาเต็มไปด้วยความเร่าร้อน เย่เหวยเป็นอัจฉริยะที่ในพันปียากที่จะพบเจอได้ สามารถใช้มรดกของจักรพรรดิปิงก้าวไปสู่ความรุ่งโรจน์ได้
แต่ว่า
ผู้หยวนค่อยๆถอนลมหายใจ เปลี่ยนอารมณ์ให้กลายเป็นนิ่งเฉย นึกถึงคำฝากฝังของจักรพรรดิปิงในตอนนั้น คิ้วจึงขมวดเป็นปม
จักรพรรดิปิงเคยกล่าวไว้ว่า ในสามวันนี้ขอเพียงสามารถรู้แจ้งอัครเซียนได้เพียง แปดสิบเอ็ด วิถี ก็สามารถผ่านการทดสอบรอบที่หนึ่ง
ผู้หยวนมองเย่เหวย หลินจือเหยียน จินเยี่ยน แล้วขมวดคิ้วรู้สึกลำบากใจเล็กน้อย เขาอยากจะให้เย่เหวยรับช่วงต่อมรดกของจักรพรรดิปิง แต่นี่ไม่ใช่ความปรารถนาสุดท้ายของจักรพรรดิปิง ความปรารถนาสุดท้ายของจักรพรรดิปิงคือ หากในสามวันสามารถรู้แจ้งอัครเซียน ทั้ง แปดสิบเอ็ด วิถี คนผู้นั้นจะสามารถสืบทอดมรดกของตัวเองได้ แต่หากมีผู้ที่สามารถรู้แจ้งอัครเซียน ทั้ง แปดสิบเอ็ด วิถีภายในสามวันไม่ได้มีแค่คนเดียว ให้ทำการทดสอบรอบที่สอง ตอนนี้มีเย่เหวย หลินจือเหยียน จินเยี่ยนสามคน ที่สามารถรู้แจ้งอัครเซียนกว่า แปดสิบเอ็ด วิถีภายในสามวัน จึงจะต้องมีการทดสอบรอบที่สอง แต่เย่เหวยโดดเด่นถึงเพียงนี้ ยังจำเป็นจะต้องรับการทดสอบรอบที่สองอีกหรือ ในใจของผู้หยวน เย่เหวยเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดที่จะรับช่วงต่อมรดกของจักรพรรดิปิง จินเยี่ยนก็ดี หลินจือเหยียนก็ได้ แต่ทั้งสองคนเทียบไม่ได้กับเย่เหวย
แต่ความปรารถนาของสุดท้ายของเจ้าของไม่อาจละเลยได้ การทดสอบสิ้นสุดแล้ว พวกเจ้าทั้งสามคนล้วนผ่านการทดสอบ
ผู้หยวนโบกมือเสาลำแสงสีฟ้าประกายเขียวส่องลงมาแยกกันไปห่อหุ้มตัวเย่เหวยหลินจือเหยียนและจินเยี่ยน
มีเพียงแค่สามคนเท่านั้นเองหรือ
หงหยุนเซลหยาวและคนอื่นๆต่างมองเย่เหวยหลินจือเหยียนและจินเยี่ยนที่ล้อมรอบด้วยแสงสีฟ้าประกายเขียวสีหน้าดูเศร้าหมองแต่พวกเขาเข้าใจดีว่าความแตกต่างของพวกเขาและคนทั้งสามคนต่างกันมากมายเกินไป จักรพรรดิปิงแข็งแกร่งเพียงใดจะมีผู้ใดไม่อยากได้มรดกของท่านเกรงว่าทั้งชีวิตนี้คงยากที่จะได้รับโอกาสอย่างนี้อีกไม่ผ่านการทดสอบอารมณ์ของทุกคนจึงหม่นหมอง
ยินดีด้วยน้องชาย
ยินดีด้วยน้องชาย
หลังจากที่ลังเลอยู่ชั่วครู่หงหยุนเซลหยาวและคนอื่นๆเดินไปข้างๆของเย่เหวยและหลินจือเหยียนแล้วยกมือคำนับให้เย่เหวยถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้มรดกของจักรพรรดิปิงแต่ยังคงแสดงความยินดีต่อเย่เหวย
ขอบคุณทุกท่านมาก
เย่เหวยยกมือคำนับแล้วยิ้ม ในตอนนี้ร่างของแต่ละคนหายไปในทันทีเป็นเพราะผู่หยวนเคลื่อนย้ายพวกเขาออกไปจากเทวสถานจักรพรรดิปิง ในห้องโถงใหญ่เหลือเพียงจอมยุทธสามสิบกว่าคนหงหยุนเซลหยาวและคนอื่นๆต่างมองหน้ากันอย่างสงสัยเล็กน้อยพวกเขาคิดว่าตัวเองคงจะถูกพาออกไปจากเทวสถานจักรพรรดิปิงแต่ไม่คิดว่าผู่หยวนจะยังให้พวกเขาอยู่ต่อ
พวกเจ้าทั้งหลาย
น้ำเสียงที่แหบแห้งของปู่หยวนดังขึ้นในหูของทุกคน
หืม
เมื่อได้ยินทุกคนจึงเงยหน้าขึ้นมองไปที่ผู่หยวน
ถึงแม้ว่าพวกเจ้าจะไม่ผ่านการทดสอบ แต่พรสวรรค์ไม่เลว ในเมื่อมีโอกาสก้าวเข้ามา ในเทวสถานจักรพรรดิปิงแล้ว ข้าจะให้โชคชะตาแก่พวกเจ้าอีกเส้นทางหนึ่ง
ผู้หยวนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วพูดว่า
เมื่อก่อนข้ารับใช้ของจักรพรรดิปิงไม่ได้มีเพียงข้า จักรพรรดิปิงมีผู้ติดตามแปดท่าน และต่างก็เป็นผู้แข็งแกร่งที่น่าอัศจรรย์ นอกจากข้าแล้ว ผู้ติดตามทั้งเจ็ดท่าน ยังมีมรดกของตัวเองที่เหลือทิ้งไว้ ถึงแม้พวกเจ้าจะไม่มีหวังที่จะได้มรดกของจักรพรรดิปิง แต่สามารถไปทดสอบดูว่าจะสามารถครอบครองมรดกที่ผู้แข็งแกร่งเหล่านั้นเหลือไว้ได้ไหม
ผู้หยวนโบกมือมีจี้หยกเจ็ดชิ้นปรากฏขึ้นลอยอยู่บนด้านบนของทุกคนอย่างเงียบๆ
ในจี้หยกมีตราลักษณ์ขนส่งช่องว่างขนาดเล็กอยู่ ซึ่งกลั่นออกมากลายเป็นจี้หยก นี่เป็นมรดกที่ผู้ติดตามทั้งเจ็ดท่าน ของจักรพรรดิปิงหลงเหลือไว้
ผู้หยวนชี้ไปที่จี้หยกทั้งเจ็ดชิ้นที่ลอยอยู่กลางอากาศแล้วค่อยๆพูดออกมา
มรดกที่ผู้ติดตามทั้งเจ็ดหลงเหลือไว้อย่างนั้นหรือ
ผู้คนที่มีอารมณ์หม่นหมองต่างมองหยกทั้งเจ็ดชิ้นนั้นที่ลอยอยู่กลางอากาศสายตาเปลี่ยนเป็นเร่าร้อนอีกครั้ง ไม่ได้มรดกของจักรพรรดิปิงแต่ได้มรดกจากผู้ติดตามของจักรพรรดิปิง ก็ถือว่าดีทีเดียวสามารถกลายเป็นผู้ติดตามของจักรพรรดิปิงได้ พลังต้องไม่ธรรมดาแน่ ตอนที่ เก้าสิบแปด ต่อต้านขอบเขตอี้หยวน วิง ในตอนที่ทุกคนต่างจ้องมองจี้หยกทั้งเจ็ดชิ้นที่ลอยอยู่กลางอากาศจู่ๆช่องว่างของอากาศเกิดการบิดเบี้ยวเล็กน้อยแล้วร่างคนปรากฏตัวขึ้นในห้องโถง ผู้ที่ปรากฏตัวแต่งกายชุดสีฟ้าสว่างด้านหลังสะพายกระบี่โบราณผมยาวคลุมไหล่ร่างกายทั้งตัวปล่อยกลิ่นไอออกมาจนฝุ่นฟุ้งกระจายพลังลมปราณแข็งแกร่งอย่างมาก ในเสี้ยววินาทีที่เขาปรากฏตัวมาพร้อมกับพลังกดดันที่น่าหวาดผวาภายใต้แรงกดดันนี้ทำให้ใจของทุกคนเต้นแรงขึ้นร่างกายสั่นเทิ้มอย่างควบคุมไม่ได้ ไม่ใช่ใครอื่นเขาคือโม่หยา คลื่นลมปราณของโม่หยาแข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่า
ผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวน
เมื่อมองที่โม่หยาทุกคนต่างถอนหายใจสายตาที่มองโม่หยาเต็มไปด้วยความนับถือทุกคนต่างก็คิดว่าโม่หยาออกไปจากหุบเขาหมอกสีเลือดแล้วแต่ไม่คิดว่านอกจากเขายังไม่ได้ออกไปมิหนำซ้ำยังทลายขอบเขตอี้หยวนเรียบร้อยแล้ว หลินจือเหยียนขมวดคิ้วเป็นปมนางไม่คิดเลยว่ายาตันอี้หยวนเม็ดนั้นจะทำให้โม่หยาใช้เวลาสั้นๆเพียงสามวันทลายสู่ขอบเขตอี้หยวน
โม่หยาทลายขอบเขตได้แล้วงั้นหรือ
จินเยี่ยนมองโม่หยาที่มีคลื่นลมปราณที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมสีหน้าจึงเปลี่ยนไปในทันที
คนผู้นี้ทลายขอบเขตอี้หยวนได้แล้ว
เย่เหวยขมวดคิ้วโม่หยาก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ทลายขอบเขตอี้หยวน ตัวเองมีขดม้วนเซียนระดับกลางหลายแผ่นอยู่ในหีบห่อเอกภพจึงไม่เกรงกลัวเลยสักนิด แต่ตอนนี้เมื่อเผชิญหน้ากับโม่หยาที่ข้ามขอบเขตอี้หยวนไปแล้ว ทั้งยังมีทัตถิมิลักขสามดาวระดับกลางอยู่ในมือต่อให้เย่เหวยใช้ขดม้วนเซียนระดับกลางเกรงว่าคงทำอะไรโม่หยาไม่ได้แล้ว วิชาเทพเซียนที่บรรจุในขดม้วนเซียนระดับกลางของเย่เหวยเป็นเพียงวิชาเทพเซียนขั้นต่ำ ระดับลึกลับศาสตร์ต้องห้ามเท่านั้น
ผู้อาวุโสข้าจะสามารถรับการทดสอบได้หรือไม่
โม่หยายืนอย่างนิ่งเฉยไม่สนใจสายตาที่เกรงกลัวและตกใจของผู้อื่นเขาเงยหน้าขึ้นมองผู่หยวนยกมือขึ้นคำนับแล้วพูดอย่างนอบน้อม โม่หยาเสียใจเล็กน้อยเขารู้อยู่แล้วว่าควรจะเข้ามาด้านในของเทวสถานให้ไวกว่านี้ไม่รู้ว่าตัวเองพลาดอะไรไปบ้าง
ได้เฉพาะขอบเขตที่ต่ำกว่าอี้หยวน เจ้าเป็นผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวนแล้ว แน่นอนว่าไม่ได้
ผู้หยวนมองโม่หยาพูดออกมาแล้วส่ายหัวข้อห้ามที่จักรพรรดิปิงเหลือไว้ในปีนั้นคือผู้แข็งแกร่งอี้หยวน จะไม่สามารถเข้ามาในหุบเขาหมอกสีเลือดได้เป็นอันขาดเจ้าหนุ่มนี่คงจะทลายขอบเขตอี้หยวนได้ในหุบเขาหมอกสีเลือดนี้
ถ้าอย่างนั้นมรดกผู้ติดตามทั้งเจ็ดของจักรพรรดิปิงข้าจะสามารถลองได้หรือไม่
เมื่อได้ยินโม่หยาจึงเลิกคิ้วรู้สึกเสียใจไม่น้อยแต่หลังจากที่ลังเลสักพักจึงมองจี้หยกทั้งเจ็ดชิ้นที่อยู่กลางอากาศแล้วพูดออกมา
สิ่งนั้นไม่มีข้อจำกัด
ผู้หยวนพูดเบาๆ
ขอบคุณผู้อาวุโส
โมหยาโค้งคำนับให้ผู้หยวนเล็กน้อยจากนั้นจึงมองไปทางจี้หยกทั้งเจ็ดชิ้นที่ลอยอยู่กลางอากาศพูดอย่างเย่อหยิ่งว่า
ในเมื่อข้าไม่มีคุณสมบัติที่จะได้มรดกของจักรพรรดิปิงจี้หยกทั้งเจ็ดชิ้นนั้นเป็นของข้า
โมหยาสะบัดแขนเสื้อเกิดลมแรงไร้รูปร่างพัดม้วนตลบไปทางจี้หยกทั้งเจ็ดชิ้น โมหยาเพียงผู้เดียวแต่ต้องการครอบครองมรดกของทั้งเจ็ดท่านไว้คนเดียว
หยุดก่อน
เมื่อเห็นภาพนี้หงหยุนเซลหยาวและคนอื่นๆต่างโมโหในทันที
การพัฒนาของเจ้าแข็งแกร่งขึ้น อยากจะแบ่งมรดกแต่คงเป็นไปไม่ได้ แต่เจ้าคิดอยากครอบครองมรดกทั้งเจ็ดชิ้น แต่เพียงผู้เดียวไม่ละโมบไปหน่อยหรือไง
ผู้อาวุโสในเทวสถานนี้ห้ามลงมือหรือไม่
โมหยามองทุกคนที่ยืนขวางหน้าตัวเอง ทั้งยังมองหลินจือเหยียนจินเยี่ยนและเย่เหวยที่มีเสาจำแสงสีฟ้าประกายเขียวห่อหุ้มแล้วมองผู่หยวนถามอย่างเคารพ
จักรพรรดิปิงไม่ได้ตั้งกฎเอาไว้
ผู่หยวนก้มมองโมหยาแล้วขมวดคิ้วเป็นปมหนุ่มน้อยผู้นี้การแสดงออกราวกับนิ่งเฉยแต่ภายในตัวหญิงจองหอง การจัดการกับเรื่องราวต่างๆช่างระมัดระวังดีทีเดียว
ไม่ได้ห้ามว่าลงมือไม่ได้งั้นหรือ
โมหยาเสยยิ้มมุมปากใบหน้าเผยรอยยิ้มที่เลือดเย็นแล้วย่างก้าวไปทางจินเยี่ยน
ข้าชื่นชอบไรเฟิลสีทองกระบอกนั้นมาโดยตลอด
โมหยาเดินมาที่ด้านหน้าของจินเยี่ยนมองไรเฟิลสีทองที่จินเยี่ยนถืออยู่ในมือพูดออกมาแล้วยิ้ม
นี่เจ้าคิดจะทำอะไร
จินเยี่ยนมองโมหยาอย่างหวั่นเกรงกำไรเฟิลสีทองในมือแน่นขึ้น
ส่งปืนทองเพลิงกันกระบอกนั้นมาไม่เช่นนั้นข้าจะฆ่าเจ้า
โมหยาเผยรอยยิ้มมุมปากพูดอย่างเย็นชา ใช้สายตามองจินเยี่ยนราวกับแมวที่หยอกล้อหนูแล้วการกระทำของโมหยาทำให้ทุกคนต่างงุนงง โมหยาจะแย่งชิงทัตถิมิลักขสามดาวระดับกลางของจินเยี่ยนปืนทองเพลิงกันอย่างนั้นหรือ
อยากได้ปืนทองเพลิงกันของข้างั้นหรือ อยากจะฆ่าข้าด้วยใช่หรือไม่
จินเยี่ยนดึงสายตากลับแล้วหัวเราะอย่างเย็นชา
เจ้ากล้างั้นหรือ อย่าคิดว่าก้าวสู่ขอบเขตอี้หยวนแล้ว เจ้าต้องการอะไรแล้วจะต้องได้
จินเยี่ยนไม่เชื่อว่าโมหยาจะกล้าลงมือขุมพลังที่อยู่เบื้องหลังของเขาไม่ได้อ่อนแอไปกว่าตระกูลโม หากโมหยาลงมือจะทำให้เกิดการต่อสู้ระหว่างสองตระกูลผลลัพธ์นี้ไม่ใช่สิ่งที่โมหยาจะรับได้
ฮ่าฮ่าหากอยู่ภายนอกข้าไม่กล้าแน่นอน เจ้าคือจินเยี่ยนลูกรักของตาเฒ่ากลุ่มนั้น หากข้าแตะต้องเจ้า พวกเจ้าตระกูลจินจะต้องมาเอาชีวิตตระกูลโม่ของข้า ผลลัพธ์นี้ข้าไม่อาจยอมรับได้ แต่ตอนนี้อยู่ในหุบเขาหมอกสีเลือดใครจะไปรู้ว่าข้าฆ่าเจ้ากันล่ะ
โมหยาเสยยิ้มมุมปากอย่างเลือดเย็น น้ำเสียงที่ใช้เผยเจตนาฆ่าอย่างชัดเจนเมื่อพูดประโยคนี้ออกมาเขาก็ใช้สายตาที่เย็นยะเยือกแฝงไปด้วยจิตแห่งการฆ่าฟันกว่าสายตาจ้องมองทุกคน
ไม่ใช่เพียงแค่เจ้าแต่พวกเจ้าก็ด้วย
โมหยาเหลือบมองหลินจือเหยียนเย่เหวยและคนอื่นๆประกาศออกมาอย่างเย็นชา
พวกเจ้าทุกคนจะไม่ได้ออกจากหุบเขาหมอกสีเลือดอย่างมีชีวิต
โมหยาต้องการจะฆ่าทุกคน โมหยาที่ก้าวถึงอบเขตอี้หยวน เขาสามารถทำได้ เมื่อโมหยาพูดประโยคนี้ออกมา ไม่ใช่เพียงสีหน้าของจินเยี่ยนที่ซีดขาว แต่หลินจือเหยียน เย่เหวย และจอมยุทธคนอื่นๆ ต่างเผยสีหน้าที่เป็นปรปักษ์จ้องมองโมหยาอย่างระแวดระวัง
โม่หยา เจ้าอย่าได้ลำพองนัก พวกข้าผ่านการทดสอบแล้ว ผู้อาวุโสผู้หยวนจะปล่อยให้เจ้าฆ่าพวกข้าอย่างนั้นหรือ
จินเยี่ยนตากระตุกเล็กน้อย เงยหน้ามองผู่หยวน ทุกคนในที่นี้ไม่มีผู้ใดที่สามารถต่อต้านโมหยาที่ก้าวสู่ขอบเขตอี้หยวนได้ หากโมหยามีใจบ้าระห่ำอยากจะเอาชีวิตทุกคน ไม่ว่าใครก็ขวางไม่ได้ จินเยี่ยนทำได้เพียงหวังพึ่งพาผู่หยวน
นี่เป็นเรื่องของตัวพวกเจ้าเอง ข้าไม่สามารถเกี่ยวข้องด้วยได้
ผู่หยวนพูดแล้วส่ายหัว น้ำเสียงเฉยเมย เมื่อได้ยินคำพูดของผู่หยวน สีหน้าของจินเยี่ยนเปลี่ยนไปจนดูไม่ได้
ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าได้แม้แต่จะมีความหวัง
โมหยาพูดอย่างลำพอง
ในเมื่อผู้อาวุโสผู้หยวนไม่ลงมือ พวกเจ้าก็ไม่มีผู้ใดที่จะมาเป็นคู่มือข้าได้
โมหยาเงยหน้าขึ้น มองร่างผู่หยวนที่ในเสาลำแสงสีฟ้าประกายเขียว สีหน้าเย่อหยิ่ง หลินจือเหยียน จินเยี่ยน และคนอื่นๆ เป็นเพียงจอมยุทธเท่านั้น ดังนั้นจึงดูไม่ออกว่าอะไรจริงอะไรปลอม แต่เขาดูออก ผู่หยวนเป็นเพียงร่างวิญญาณที่หลงเหลือจิตเอาไว้ ขอเพียงไม่ทำผิดกฎข้อห้ามของเทวสถาน ผู่หยวนก็ทำอะไรไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงไม่มีอะไรต้องเกรงกลัว ผู่หยวนลอยอยู่บนอากาศ อารมณ์ในดวงตาหมองหม่น อย่างยากจะอธิบายทั้งยังไม่พูดไม่จาอะไร
ในเมื่อเป็นเช่นนี้คงมีทางเดียวคือสู้
เย่เหวยหยิบขดม้วนเซียนระดับกลางหลายแผ่นออกมา คิดอย่างเร็วไวที่จะใช้ขดม้วนเซียน จัดการกับสถานการณ์อย่างไร
โม่หยา เจ้าเพิ่งจะก้าวสู่ขอบเขตอี้หยวนอย่าได้อวดดีเกินไป
จินเยี่ยนพูดอย่างเดือดดาล ยกปืนทองเพลิงกันที่อยู่ในมือขึ้นมา พลังสั่นกระเพื่อมหันกระบอกไปทางโม่หยา สายตาของหลินจือเหยียนปรากฏเปลวเพลิงสีม่วง ราวกับแก่น แท้พลังไหลจากจุดชีพจร ค่อยๆพรั่งพรูออกมาทำให้คลื่นลมปราณของหลินจือเหยียนไต่ไปถึงระดับจอมยุทธสิบดาราขั้นสูงสุดในทันที หลินจือเหยียนเยื้องกายออกมาหนึ่งก้าว ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับเย่เหวย หงหยุน เซียวหยาว และคนอื่นต่างมองโม่หยา ใบหน้าเผยการตัดสินใจแน่วแน่ที่จะไม่ถอยหนี เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งคนเดียวกัน พวกเขาจึงต้องโยนความบาดหมาง ระหว่างจินเยี่ยนทิ้งไปชั่วคราว พรึบ พรึบ ขดม้วนเซียน แต่ละแผ่นแต่ละแผ่นถูกคลี่ออก ทัดทีมิลักขะแต่ละชิ้นแต่ละชิ้น ประตูแสงสีดำเมื่อม อัครเซียนแต่ละวิถีลอยอยู่กลางอากาศ เกิดเป็นวิชาเทพเซียนแต่ละบท ไม่มีใครที่ไม่ลงมือ ต่างคนก็นำไพ่ในมือที่แข็งแกร่งที่สุดของตัวเองออกมา ภายในห้องโถง ลมแรงไร้รูปร่างปรากฏขึ้นในทันที ลมแรงพัดผ่านทำให้เสื้อผ้าของทุกคนม้วนขึ้น พัดเส้นผมจนพันยุ่งเหยิง ราวกับอากาศจะอบอ้าวขึ้นมา
ทุกคนลงมือได้
จินเยี่ยนตะคอกออกมาพลังจุดหนาแน่นพรั่งพรูออกมาจากจุดตันเถียน ไหลเข้าสู่ไรเฟิลสีทองที่อยู่ในมือ ทัตถิมิลักขสามดาวระดับกลางชิ้นนี้ประตูแสงเจิดจ้าในทันที
วิชาเทพเซียนเจ็ดสังหารเพลิงทองคำ
ในแสงทองที่ร้อนเร่ามีอัครเซียนวิบวับพริบตานั้นวิชาเทพเซียนเจ็ดสังหารเพลิงทองคำที่อยู่ภายในทัตถิมิลักขสามดาวระดับกลางได้ปรากฏออกมา ไรเฟิลสีทองประตูออกรวบรวมแสงสีทองทั้งเจ็ดที่ปลายปืน กลายเป็นลำแสงทั้งเจ็ดแล้วยิงไปที่จุดสำคัญทั้งเจ็ดจุดของร่างกายโม่หยา
วิชาเทพเซียนดัชนีปทุมสีม่วง
หลินจือเหยียนสะทกเบาๆผมสีม่วงโบกสะบัดนิ้วมือขาวสะองเรียวยาวมีเพลิงสีม่วงปรากฏออกมา ในเพลิงสีม่วงมีอัครเซียนหลายร้อยวิถีบีบตัวและเคลื่อนไหวอยู่ พริบตานั้นแสงสีม่วงที่ลอยอยู่ปรากฏดอกบัวเปลวเพลิงสีม่วงที่กำลังแผดเผาอยู่รอบๆดอกบัวสีม่วงแผ่ลมปราณน่ากลัวที่ทำให้ผู้คนขวัญผวา หลินจือเหยียนนับนิ้วมือจนครบดอกบัวสีม่วงก็พุ่งไปด้วยความเร็วกลายเป็นเงาเข้าไปโจมตีโม่หยา
วิชาเทพเซียนระบำกระบี่ปทุม
วิชาเทพเซียนหายนะระฆังทองคำ
ในตอนนั้นเอง เซลหยาวและหงหยุนต่างไล่วิชาเทพเซียนที่ตัวเองถนัดที่สุดออกมากลีบดอกบัวสีเขียวหกกลีบที่กลายเป็นกระบี่รวมถึงระฆังทองที่หมุนด้วยความเร็วโจมตีโม่หยาพร้อมกัน
วิชาเทพเซียนพยัคฆ์ทมิฬจันแรมสังหาร
วิชาเทพเซียนฝ่ามือโคอสูรทรงพลัง
วิชาเทพเซียนกระบี่สายฝนสั่งเชือด
จอมยุทธสามสิบกว่าคนมีบางคนที่ฉีกขดม้วนเซียนมีบางคนที่ขับเคลื่อนวิชาเทพเซียนที่อยู่ภายในของทัตถิมิลักขระดับกลาง วิชาเทพเซียนหลากหลายต่างพุ่งไปโจมตีโม่หยา
พวกเจ้าคิดว่าวิชาเทพเซียนเหล่านี้จะทำอะไรข้าได้อย่างนั้นหรือพวกเจ้าดูถูกข้าเกินไปแล้ว ข้าจะให้พวกเจ้าได้รู้ว่าอะไรคือพลังของขอบเขตอี้หยวน
โม่หยายิ้มเยาะอย่างหยิ่งผยองสีหน้าเย็นชามองวิชาเทพเซียนต่างๆที่กำลังจะสังหารตัวเอง เขาจึงใช้ความคิดแล้วรอบตัวของโม่หยามีพลังหยวนเอ่อล้นออกมาอย่างบ้าคลั่ง โฮก ตามเสียงร้องของมังกรที่ดังขึ้นชัดเจนดาบที่สะพายอยู่ด้านหลังของโม่หยาลอยมาตกที่ในมือโม่หยาไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเลยแต่กลางอากาศปรากฏเงากระบี่สีเขียวขนาดมหึมากระบี่เขียวขนาดใหญ่โตนั้นพุ่งลงมาเพื่อฆ่าทุกคน ตูม กระบี่สีเขียวขนาดใหญ่โตบดขยี้ทุกสิ่งอย่างเมื่อวิชาเทพเซียนต่างๆสัมผัสโดนก็ระเบิดหายไปความแตกต่างของพลังมีมากมายเกินไปถึงแม้จอมยุทธสามสิบกว่าคนจะร่วมมือกันก็ไม่อาจสกัดโม่หยาไว้ได้ ถึงแม้โม่หยาจะเพิ่งก้าวสู่ขอบเขตตี้หยวนแต่พื้นฐานร่างกายของเขาทรงพลังกว่าจอมยุทธธรรมดาอยู่มากหลังจากที่ก้าวสู่ขอบเขตอี้หยวนพลังจึงเพิ่มอย่างก้าวกระโดด ทั้งยังมีทัตถิมิลักขสามดาวระดับกลางกระบี่วสันตะซึ่งมีวิชาเทพเซียนต่ำสุดคือวิชาเทพเซียนขั้นกลางระดับลึกลับ จบตอนที่เก้าสิบแปด โปรดติดตามตอนต่อไป